อ้าวอ้าวอ้าว
เอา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 ยังไงโอ้โห หนึ่งร้อยกิโลกรัมครับโอ้โห เหมือนที่คุณเชื้อชายจั่วหัวไว้แล้วครับยักษ์ชนยักษ์ครับ
Boys are here.
นี่คือยักษ์จากอิหร่านโมเซนโฮเซนี
Mohsen Hosseini.
วัย ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร
Again, over one hundred kilograms. This boy, twenty-two years
มาปล่อยตัวออกมานี่น่ากลัวจริงๆครับ
This is
นานๆจะเห็นเด็กเมืองหลวงครับนี่ครับซุปเปอร์เบนอิเล็กไฟคลับ ตัวใหญ่จริงๆครับ มาดูเทียบสัดส่วนครับ
แหมวางขวาไปก่อนเลยครับซุปเปอร์เบนซ์ครับ แหมบางคนบอกว่าตั้งฉายาไว้ให้เป็นมูฮัมหมัดอาลีเมืองไทยเลยครับซุปเปอร์เบนซ์โอ้โหเอาหมัดขวาครับมีอาการครับ
โอ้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 
โฮเซน
มาเตะขวาต่อยขวาไม้คู่ต้องกอดไว้เลยครับ
แหมอย่างว่าครับขนาดร้อยกิโลครับโดนจังๆนี่มันก็ต้องมีอาการครับ โอ้โหเอาร่วงครับร่วงครับ อ้าวหมัดขวาสวย
น่ารักดีครับ น่ารักดีครับแต่ว่าเป็นมวยนะครับโอ้ย
โอ้ ขาเชือกครับ
โอ้ยแม่ โอ้ยเสียววูบวาบวูบวาบครับรอดไม่รอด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 เอาเดากันไปครับรอดไม่รอดครับแฟนๆ
โอ้โหต้องกอดเลยครับทางด้านของโมเซนครับเจอหมัดของซุปเปอร์เบนเข้าไป จ้วงครับหมัดขวาครับซุปเปอร์เบนไม่ยอมให้กอดผลักให้ห่างไว้จ้วงหมัดขวาโอ้เมาไปเมามาครับงัดอัปเปอร์คัต ต่อศอกเข้าไป้
โอ โหเวทีสะเทือนเลยครับกำลังเป็นพระเอกครับซุปเปอร์เบนอ้าว โมเซนก็สวนบ้างแล้วสวนบ้างแล้วอ้าว
เอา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  ครับค่อยๆคลำทางไปงัดอัปเปอร์คัตต่อยหมัดขวาเอาเอาบวกกันแล้วครับโอ้โหเอาเอาย่อครับ โอ้โหต้องนับเลยครับลูกนี้ครับ
เอาครับได้หนึ่งนับปลดล็อกแล้วมีบุญเก่าแล้วครับ ก็สู้ดีเหลือเกินครับโมเซนเอาโดนไปหลายขนาดแล้วนะครับ โอ้ยจะรอดหรือเปล่าห้าสิบวินาที
โอ้โหร่วงครับร่วงร่วงร่วงหัวแทบจะมุดเชือกเลยครับตอนนี้
อ้าว
ตามเข้าไป แหม่หมัดปอแปะปอแปะแล้วครับโมเซน โมเซน เจอศอกเข้าไป โอ้โห
แหมกรรมการก็ใจดีเหลือเกินครับเอายังให้โอกาสเอาว่าไป หล่นไม่หล่น เมาไม่เมารอดไม่รอดครับยกนี้ โอ้โหแกก็ต่อยไปคว้าไปด้วยนะครับดูครับ โอ้โหรอดหรือเปล่าครับโยกเยกโยกเยกก่อไว้ครับก่อไว้ครับโมเซน
แม่สังเกตครับอยู่ข้างเชือกตลอดครับโมเซนเอาเจอหมัดอีกแล้ว โอ้ยผ่านยกแรกครับผ่านยกแรกครับ
เอาละครับทนได้แล้วครับครับหมัดเท้าเข่าศอก อ้าวอ้าวอ้าว
เอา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 อย่างไรโอ้โห
โอ้โห
ไปเลยครับแค่ต้นยก
อ้าวครับลุกไหวไม่ไหวครับ ลุกไหวไม่ไหวครับ
โอ้โหเรียบร้อยจบเลยครับจบเลย
โอ้ เหลือเชื่อจริงๆครับ
ช้ากันอีกครั้งครับ นี่เร่งชุดเดียวเลยนะครับโมเซนโฮเซนี่ครับ ไปเลยครับโอ้โหศอกขวา
แม่ทั้งทั้งที่ยกที่ผ่านมาตัวเองก็ได้นับ แทบยำเลยนะครับ แล้วออกมาไม่ทันตั้งตัวครับเจอเข้าไปครับโอ้โห
นักมวยจากประเทศอิหร่านครับ